อืมอืม
มึงเจอรอบมึงเจอรอบเดียวก็พอไอเวล
มาเร็วมาเร็วไอ้กำมันหน่วย
โอ้โหมึงจะรีบไปไหน
เอ่อนี่นะครับเราจะมาไฟกันนะครับเกม Injustice ก็ Among Us ตุ
เกมเกมค่ายมาเวลนะครับ
เอ่อ Marvel Universe Comic ดี ซี Entertainment
ดุย
แล้วเมื่อไหร่เองจะเข้ามาดิครับ
แป๊บนึงครับสาวทักมา ไม่
เย้เก
ไม่เคยดู
เออ
จะ สนุกใช่ใช่ <laughs> ดูแล้วติดเลยละกูบอกเลย
อื ม
เอาละครับพี่โซด
เอาตัวอะไรดีครับน้อง
ผมไม่รู้เรื่องครับพี่โซดผมก็เดิมเลยแล้วกันนะพี่โซด <laughs>
โอ้ไอ้โจ๊กอีกแล้ว
ไอ้โซด
โอ้งั้นพี่เอาอากงแล้วกัน
ไอ้โซด
อืมเอาด่านไหนดีครับ
ไอ้โซด มันก็ต้องเป็น ด่านตัวคลี่ดิไอ้โซด
อืม งั้นเอาก็ทำซิตี้แล้วกันนะ
เออต้องอย่างนี้สิไอ้โซด
อืมไอหมอนี่
เอาละครับพี่โซด มาจัดการเขาเลยดีกว่าไอ้พี่โซด
อืมดูเวลซะก่อนมันต่างกันนะครับ
โอ้ เดี๋ยวก็รู้เดี๋ยวก็รู้
คนละระดับ
เดี๋ยวก็รู้ใครเก่งกว่าก็รู้
อืม เห็นรูปปั้นข้างหลังไหม
เห็น
อืมเหนือได้โคน
เออเดี๋ยวได้โคนเดี๋ยวมึงก็รู้อะไรโคน
อืม
เดี๋ยวก็รู้ไอ้เจ๊
เออเดี๋ยวเจอเฮีย อากงพูดจากดวงจันทร์เนี่ย
เฮ้อเฮ้อ
This planet will be mine.
This planet will be mine
What the fuck เอาสิว่ากระจอกว่ะ
Joker, this one looks kinda tough.
เอางงดิศพพูดได้ไง
อือหือ เฮ้ย
อืม
เออ
เฮ้อ โอ๊ย
อืมไม่ได้อัดคลิปนานรู้สึกแหลกๆเออ ปรับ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 โอ้ยไอ้โจ๊ก เดี๋ยวมันปล่อยท่าไงวะลืม อากง เอ้ยเดี๋ยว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 ปิ้วปิ้ว
เฮ้อ ฮะ
ปิ้ว
ฮะฮะ
เฮ้ยเอ็งเข้ามาดิ
ฮะ
เออ
อะไร ปั๊บปั๊บปั๊บ
โอ้ย
อืม
เฮ้ยอากงมันกากอะ
แล้วเรียกว่าทำไมฮะ
อืมอยากเล่นอากง
โอ๊ย
เอาเอาไม่ตีวะ
เฮ้ย
โอ้ย
หืม ฮะ เฮ้อเฮ้อ
โอ้ย
มาดิ
ปิ้ว อืมอืมโอ้ย
เฮ้ยจุ๊บปุ๊บ
โอ้ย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 
อืมอืม ลุกขึ้นมารับซะเออ
อะไรอะครับ
เฮ้ย
โอ้ยโอ้ยหัวแตกหัวแทบแตกโอ้ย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 เกินเกิน
เอ้ย
อืม
โอ้โห
เอาไม่โดน
เฮ้ย
อืมอย่าดูถูกอากงอากง ไอ้โจกไอ้โจก ลงมา
โอ้ เฮ้ยจุ๊บปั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 ๊บ มาดิมาดิ
โอ้ยโอ้ยเดี๋ยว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 
มามามา
อืมกูปล่อยสแตนกันแล้วเนี่ย
มาดิ เฮ้ย
โอ้ย
สแตนอะไรสแตนอะไร
เนี่ยอ่อนให้อ่อนให้
โอ้เหรอเผาผ่อนให้เผาไปเลยนี่
เออแมตช์ที่สองเลือกตัวอะไรดีครับ
นะ
เลือกตัวอะไรดีครับผม
ผมเล่นตัวกากเลย อ่าผมเล่นตัวกากเลยอะ
อ้าวไอ้สกอ
เล่นไม่เป็นด้วยผมต่อให้ผมเล่นไม่ค่อยเก่งด้วยตอนเนี้ยอ้าว
ตัวอะไรดีว่า โอ้ยแบทแมน
เออ แสบคอไหมครับ
จะกินอะไรดีวะ
แสบ
เอาอาแคมซิตี้แล้วกันเนาะ
<laughs> เอ้าไปถามผมทำไม
อืมผมก็ไม่รู้ อืมคุณเอาด้านไหนดีครับคุณ
ต้อง ไม่รู้ผม ผมชอบด่านลานกว้างอะอันไหนด่านลานกว้างอะผมให้คุณเลือกเลย
ผมเอา มีโทโปรอยแล้วกัน
เอา museum ไป
อืม อือหือ
แล้วผมคุยกับสาวแล้วนึง
เก๋เก๋ไอหมอนี่ <laughs> เด็กมันเยอะจริง
โอเค let's do this
ๆเย้
บางคน อะไรเนี่ยมาจากไหนเนี่ย
โคโรนาบอย
โคโร โคโรนาโวยโคโรนาโวย
อะไรเนี่ยอะไรเนี่ย
อ๋อ ฮีโร่ ใครลากฉันมา
เอ้ยแบทแมน
ฮะ
นี่ไม่ใช่โลกของแกกลับไปซะเอ้าเอ้า โอ้ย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 อืมอืมคุณทำอะไรอะครับหักขา หักขาจิ้มน้ำมันโอ้ย
ผมไปฝึกตัวนี้มาล่ะคุณคุณรู้เปล่า
โอ้ย อืม
อ๋อ
อะไรเนี่ยสกอร์เปียนน้ำมันจิ้งเหลนอืมหักขา
อุ้ยหักขาเหรอ
ระเบิดติ๊ดติ๊ดติ๊ดตูม
อุ้ย
โอ้ยโอ้ยเฮ้ยดึงมาอย่างนี้ก็เสร็จสิครับ โอ้ยโอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึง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 
อืม ฮะฮะ
เฮ้ยคุณคุณจะได้ใจเกินไปแล้วเอาระเบิดไป
เฮ้ย อะไรเอ้า
เออ เอาระเบิดไป
อุ้ยอุ้ยอุ้ยจุ๊บ อุ้ย
กูทำอะไรวะเนี่ย
โอ้ย อุ้ย
ระเบิดไปอีกรอบ
โอ้โห ไอเวรเอ้ย
แล้วก็ โคโรนาโบย
อุ้ย เฮ้ยจุ๊บ
โอ้ย
ปุ๊บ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  ปุ๊บปุ๊บ อุ้ย เฮ้ย
เย้เค
อะไรคุณ
เอ้ยเอ้าผ้าคลุมทำไมเนี่ย อืมกว่าจะตาย
โอ้ย อือหือ
อึดนะคุณเนี่ย
โอ้ย
อึดเหมือนกับเหมือนกับโอ้ยโอ้ยเดี๋ยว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 
โอ้ย
ลุกขึ้นมาลุกขึ้นมาเออให้มันได้อย่างนี้ให้มันได้อย่างนี้พ่อหนุ่ม
อะไรอะไร <laughs> โอ้ย
โอ้ยมันว้าพอดี
ฮะ ฮะ ฮะฮะ
เดี๋ยวดิเดี๋ยวดิ
โอ้ยอุ้ยอุ้ยอุ้ย อืม หืมเฮ้ย
โอ้ยโอ้ยไอแอมแมนแมน
โอ้ย
ไอแอมแมนแมน โอ้ย
หืมหืม โอ้ย
ระเบิดไป แล้วก็
โอ้ย
โคโรนาโบย
โอ้โห เฮ้ยปุ๊บ กูไม่ยอมเว้ย โอ้ย
เรียบร้อยใบพัดมหาปลัย
โอ้ย ไอผมยอมว่ะ
ยืนนิ่งซะ แวบ ไม่อยากอ่วมอย่าลิอาจเป็นโจรนะน้อง เอาตัวอะไรดีครับ
อ่าไม่รู้สิผม ผมว่าผมต้องงัดไม้ตายผมแล้วล่ะ
อะไรอากงอีกแล้วโอ้ยตัวนี้
Ares.
นี่คุณไม้ตายมางั้นผมก็ต้อง ก็ต้องก็ต้องตัวอะไรดีวะ
เออ
เดสโตกอะ
อย่าอย่ามาถามผม
ปิ้วปิ้วปิ้วอะ ผมกีแลนเทิร์นเลยแล้วกันนะ
Green Lantern.
Green Lantern เลือกไปเลยผมด่านไหนก็ได้
โอ้เย่เย่ เก่งจัด อ้าวแล้วคุณเลือกทำไมเนี่ย งั้นผมว่าด่าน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 
อ่า เริ่มไปเลย
ด่าน ด่านนี้แล้วกันมันน้ำแข็งดิ
โอ้โหน้ำแข็งดี
มันน้ำแข็ง
แม่ ดูซิตานี้ใครจะชนะ ผมชนะแน่นอนแหละผมผมดูจากสถานการณ์แล้ว
เฮ้ยเราสองคนต่างได้คนละแต้มมาแล้ว
ฮ่า
อืมศึกตัดสินเลยป่ะ
ใช่ป่ะ จะเอางั้นเหรอจะเอางั้นเหรอ
อืมหรือจะห้าแต้มชนะล่ะ
ไม่รู้อะ ห้าแต้มก็ได้นะ
ทำให้มันได้อย่างนั้น
เอ้ยโชว์แหวนนะ
อืม
ดูอาวุธข้าซะก่อน
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวหลังแหวน
นับเป็นร้อย หึ
โอ้ย
ฮะ เจ้าดูถูกข้า
โอ้ย
เจ้ามนุษย์
อืมท่านพ่ออย่าพึ่ง ออโต้สั่ง
เจ้า
ออโต้สั่งพี่ใส่เหรอ
เจ้าดูถูกข้า
ปิ้ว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 ปรึ๊ด โอ้ย โอ้ยโอ้ยมันเก่งเกินไปแล้วไอหมอนี่
เออ เอ้ย
เออ
ปุ๊บ
โอ้ยโอ้ยไม่ถนัด Green Lantern เลย
แล้วคุณเลือกมาทำไมฮะ
อืมอยากลองเล่น
เฮ้ย
อืมกูท่าเดิมเลย
โอ๊ย
กำแพงเออ
อืม เบรกกับโฟร์วอล
โอ้ยโอ้ย
อืมอืม อุ้ย
ยานซูเปอร์แมน
โอ้โหไม่ไหวว่ะ
เติมพลังเออ
อืม อืม มีดอันเดียวจบ
เฮ้ยเดี๋ยว minigun เปิดไงวะเมื่อกี้ยังเปิดได้เลย เดี๋ยว minigun minigun ยังไง ชิบหายละ
ถือถือ ถือ
Gate of Babylon เออเออ
จัดการไปเลย ลูกน้องของฉัน อืม
ก็มาเถอะครับ เฮ้ยคุณจะเดินถอยหลังอย่างนี้ไม่ได้
คุณทำอะไรของคุณ
อืม หลังแหวน มานี่
อุ้ย
เออ
อุ้ย
โอ้ยโอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวคุณคุณเกินไปนะ
อืม อุ้ย
เกินไปนะคุณอ่ะ
อุ้ย
อืม
อุ้ยโอ้ย โอ้ย
ปิ้วปิ้ว
โอ้ย
ปิ้วปิ้วปิ้ว
อืมอืม อื
โอ้ยแย่ไม่โอ้ปาดาบอะครับ
ม สู้ใกล้ๆพี่ก็ตายสิน้อง
Only a fool would challenge me in my own game.
นะนะหนึ่งสองนะหนึ่งสอง
โอ้เว้ยเว้ยครับ
เอาเดี๋ยวเกมค้างเหรอ
ไม่ค้างนะไม่ค้าง
เอ เอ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  ตอนนี้เท่าไหร่นะหนึ่งสอง เดี๋ยวเล่นตัวอะไรดีวะเนี่ยโอ้คุณคุณล่อพิกโกโลเลยเหรอ
นะผมจะเป็นพิกโกโล
เออ
ผมจะช่วยโลก
คุณ
พิกโกโล
คุณพิกโกโลกันเดี๋ยวผมเล่นฝั่งวายร้ายบ้างแล้วกัน
เออมาให้ผมปราบหน่อย
เออ skin ทีนไททันเลยแล้วกัน อืมกับแทมนี่แหละ
<laughs> พี่ เฮ้ยเอ้ากดผิดละ <laughs> กดผิดกดผิด
อ้าวไม่เปลี่ยน skin ละจังแม่ง <laughs> ขี้เกียจ
เออจะกดอันนี้ตั้งหาก เออบนหลังคาไป
อืม คุณคิดว่าพิกโกโลคุณจะสู้กับนักฆ่าตาเดียวผมได้เหรอ
นะ
อืมช่างมันเถอะครับ
อะไรนะ
เออ
เมื่อกี้คุยแชทอยู่
โอ้เนี่ยก็เป็นซะอย่างเงี้ย
<laughs> อ้าวผมผิดอะไร
<laughs> เนี่ยทิ้งคนเก่าไปหาคนใหม่
เดี๋ยว
อืมแกกแกก
คุณพูดอย่างคุณพูดอย่างนี้เขาเข้าใจกันหมดผิดเลยสิ เอาละไม่มีใครรู้ตายเว้ย
อุ้ย
พิกโกโลปุ๊บ
อุ้ยพิกโกโล
มาเลยดีกว่า
เฮ้ยพิกโกโลนี่โกหังเองจำได้เปล่า
วาง
ปิ้ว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 
วางพ่อ
ปิ้ว อืมพิกโกโลก็พิกโกโลเถอะ
โอ้ย
ปิ้ว
โอ้โหโอ้โห
เฮ้ยปิ้วปิ้วปิ้ว
ไม่ไม่รู้ท่าว่ะตอนเนี้ย
เอาแต่ก่อนเขายังเล่นเก่งอยู่เลยพิกโกโลเนี่ย
เมื่อก่อน
อืมคุณลุงพิกโกโล ปิ้วปิ้ว ปิ้ว โอ้ย โอ้ยโอ้ยพิกโกโลชอบตอดว่ะ เออ
อืมอืม
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะคุณคุณมาใกล้ๆดิแทงน้ำไป
โอ้ย
ปิ้วปิ้วปิ้วเอ้า เฮ้ย
โอ้ยแล้วไม่เป็นว่ะ
อืม เสร็จแล้วครับงานนี้ อะไรอะครับ โอ้ย อืมคุณลุงพิกโกโล อืมเอาเรื่องว่ะไอคนนี้ เอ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  อ้าวบล็อกบล็อก โอ้ยอืม โอ้โหเล่นท่าหายแวบอะ
ปุ๊บ เออ เออ
อะไรเนี่ยครับอะไรเนี่ยครับเนี่ย
เฮ้ย เฮ้ย
ปิ้ว
คุณจะเอาเหรอคุณจะเอาเหรอซุปเปอร์แมนเอ้ยไม่ใช่ผมพิกโกโล
โอ้ <laughs>
นี่คุณคอยดูร่างซุปเปอร์ไซย่าผม เฮ้ย
ผมตั้งอ่ะ
นี่แหละ พิกโกโลซุปเปอร์ไซย่า ใครบอกว่าเขาไม่มีนี่ไงนะซุปเปอร์ไซย่าร่างเอากดผิด <laughs> นี่เนี่ย
ชนะแล้วกลับไปดาวนาเมก มาทีนี้ก็
หลังจากที่
แมตช์สุดท้ายแล้วนะ
คาคารอต
เนาะ
ใช่เหรอ
อืม
แต่สุดท้ายแล้วเหรอ
เออสุดท้ายแล้วเนี่ย
สุดท้ายแล้วเหรอเนี่ย
แต่ถ้าถ้าผมชนะก็มีต่ออะแต่ถ้าผมแพ้ก็จบแค่เนี้ย
เพิ่งรู้ เฮ้ยแล้วผมเอาตัวกากเลยแล้วกัน
อืมงั้นผมเอลซ่าเลยไหม
I got a bad feeling about this.
<laughs> คิดดีๆคิดดีๆ
อืมไม่รู้อยากเล่นเอลซ่า
ผมเอาตัวกากไปแล้วเอาเลยเลือกเลย
อืม
เอาแบบ
แบบไหนดีครับ
ที่มันอยู่ข้างนอก
เอาเอาคุณคุณคุณ <laughs> ไม่พอใจเอลซ่าผมเหรอ
Killer Frost. The Flash.
เอา คุณเอาพาซ่างั้นผมเอา เกรทฮอล
เล่นพอไปฮะเออ ยังไงผมก็ได้
เกินไป
เพราะผมใช้แฮกยังไงล่ะ
ผมสายเติม
เฮ้ย ได้ข่าวว่าเกมนี้แจกฟรี
นะ นะครับผมก็เกมนี้เป็นเกมที่แจกฟรีก็ทุกคนก็ไปรับกันได้นะถ้ามันยังแจกอยู่
แต่ตอนแต่ตอนนี้ไม่แจกแล้วตอนนี้ไม่แจกแล้ว
ล่ะ มันไม่แจกแต่ภาคสองก็ก็ลดราคาอยู่นะครับก็ไปอุดหนุนผู้พัฒนากันได้นะ
อืม ซื้อทำไมฮะรอฟรีสถานเดียวฮะ
โอ้
สำหรับสายฟรีทุกคน อ้าวเคยต่อยอะไร
นี่
กันข้างหลังวะ
Let it go Let it go <laughs> โมฮอคเนี่ย
<laughs> The Flash ทำไม The Flash หน้าตาเป็นงี้วะ
อุบาทกูด โอ้ย
เฮ้ย
มานี่ ปิ้ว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 
เออ
Let it go
อืม อืม
ฮ่อฮ่อ
อุ้ยอุ้ยโอ้โห โอ้โห
ลงไป
อือหือ เฮ้ย
เอะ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 อะไรกันเนี่ย
โอ๊ยเอาคุณไม่อยู่ใกล้ผมทำไมคุณไม่โดนวะ
ขอขอเร็วนี่มันอะไรกันเออ เลดี้โก้เอ้าบล็อกอะไรเนี่ย เดี๋ยวเดี๋ยวใช้ท่าไงวะ เออ
อยู่ดีๆก็เป็นลมแดด
อะทูดีทูไปเลย ตุ้ม
โอ้ย อืม
ไอ้ ดิสโตรก อือ
เฮ้ย
น้ำแข็งไป
โอ้ย
อะทูดีทูเอ้าอะทูอะทูเลือกไม่ได้วะ
อืม เอาไปเลยลูก
ฮ่อ Lady go
โอ้ย
Lady go อีทูดีอะโด
เออ
แรป
โอ้ย เอาไป
อะไรครับเนี่ย หัว
The Flash
เออ โดนเฉย
วิ่งข้ามโลกว้าว
วีด อืมคางแทบแตก
อืม ซ้ำไปอีกสักรอบ
เอ้ยใช้ท่าใช้ท่าไม่ได้ว่ะท่าไม่ออกไปเลยลูก
เฮ้ย
The Red โอ้ยโอ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยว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 
เอาไปเลย
เอ้ยจะหนีไปไหน
โอ้ยเดี๋ยว
อืมสด
เดี๋ยวโดนสะกิดตายเดี๋ยวเมื่อกี้เนี่ย
<laughs> รองเท้าสะกิดตายอ่ะ
เดี๋ยว เดี๋ยว ใช่เหรอวะ โอ้โหเอลซ่าเอลซ่า
<laughs>
เอลซ่า ต้องเจอกับอากงดิ
เนาะ
เออเนี่ยเอาบนโลกไปเลยเอาบนโลกไป
เล็กด่านเล็กด่าน Watch Tower
ไบรท์
เอากูเอาที่เดิมไง
เออก็ดีอยู่แล้วจะไปเปลี่ยนทำไม เห็นไอ้นี่เปล่าเห็นพิกโลข้างหลังเปล่า
อืม เออ <laughs> ทำอะไรไม่ได้ยืนดูอย่างเดียว
เออแม่งโคตรไร้ค่าเลยจริง มูด้าเหลือเกิน
พิกโกลสร้าง นี่นะครับก็จะเป็นเอ่อแมตช์ตัดสินแล้วนะว่าใครจะชนะนี่ถอดแว่น ฉีกสูตร
โอ้โหโอ้โห อะไรซูเปอร์แมน
อะไรเนี่ยอากงเวอร์ชัน <laughs> เวอร์ชัน
แมว
เวอร์ชันมีผม
ปุ๊บมาสิ
เอา
โอ้ย
เอ้ย
หึ โอ้ย
ลงไปครับลูกโลก เออ เออ
เอาไปเลย
พิกโกลสร้างดูซัมติง
โกโลซัง เฮ้ยปั๊บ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 
เอ๊ะ มันโอ้มันทำอะไรไม่ได้แล้วเนี่ย ยิงอะไรอะครับ
อืม ปั๊บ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 
คุณ ปิ้ว
โอ้ย
เอ้ยอืมเอาของผมไปบ้างผมยาวกว่า
โอ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยหุ่นหุ่นหุ่นเอ้ย
อ้าว อ้าว
ปิ้ว โห โห
เอานี่ไปเลย
อะไรครับเนี่ย
อะไรล่ะซุปเปอร์แมน
อะไรครับเนี่ยอะไรครับเนี่ยเอ้ยเอ้ยเอ้ย
อะไรล่ะซุปเปอร์แมน
เอาโดนเฉย
อะไรล่ะซุปเปอร์แมน เฮ้ย
เฮ้ย
แมน
โอ้ยอากงใจเย็นดิอากง
สวยงามครับอากงอะไรฮะ
เชี่ยโดนเฉยเลย
ไปเที่ยวดวงจันทร์ซะอืม ฮะ
ปิ้ว
นี่ไงกลับโลกไป
เฮ้ยหุ่น
ปุ๊บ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 
เฮ้ยเอ้ย อะไรเนี่ยครับอากง
ไหนแล้วกลับไปบริหารประเทศดีกว่า สวัสดีครับผมนายประยุทธ์จันทร์
<laughs> ก็ จบแล้วนะครับคลิปนี้ ครับบ๊ายบาย
อ่า ง่ายงี้เลยเหรอ
เออก็กด subscribe แล้วก็กดไลค์ด้วยนะครับนานๆจะลงคลิปที
เอา
แล้วก็เอาเอาช่องมึงได้ไหม
ไม่ต้องหรอก
เออโอเค
ต้องกูจะปิดตัวอยู่แล้ว
งั้นก็ ผมจะไม่ทิ้งช่องเอ่อของกัมปนาทไว้นะครับผม
อ้าวไอ้เหี้ยพูดอย่างนี้แม่งเขาก็รู้สิช่องอะไรหาย
เออโอเคครับก็ บ๊ายบายครับผม
ไว้เจอกันคลิปหน้าครับ
そうなんだか夢だろうと失った感情はどれだけ叫んでも誰にも届かなくて残像の向こうでもろうとそびえ立った摩天楼傷だらけになったその足で。